ซึ่งอันนี้อะไรอะลูก โรงเรียน นอกเหรอนี่ไงเขาบอกว่าร้อยชมอ่ะ
แล้วก็แยกเป็นที่ทำ
เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือยังไง
ใช่ครับหุ่นยนต์เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครับ
อ๋อโอเคสุดยอดเลยอันนี้ตั้งโปรแกรมไว้
ต่างว่าเขาไปทำอะไรคะ
ให้อาหารสัตว์ครับ ตรงนี้จะเป็นสัตว์บาดเจ็บต้องเอาไปเข้าโซนครับ ครับผมแต่จริงๆตัวนั้นจะมี generator อีกตัวหนึ่งแต่ว่า generator ตั้งไม่ได้ ก็เลยไม่ได้จัดเตรียมมา
อ๋อเอามาที่ Rescue Center อ๋อ
ถ้าเอาเข้ามาได้ถ้าเอาเข้ามาได้ก็จะมีแผลแต่ทีนี้แล้วนำมาลงต้องประกัน
แล้วหนูเป็นคนเขียนโปรแกรม
โอเค
แล้วทำไมหนูชอบเรียนวิชา coding หรือเรียนตรงนี้ลูกมันยังไง
ตอนเด็กๆผมเคยดูการ์ตูนที่มีเกี่ยวกับหุ่นยนต์แล้วผมอยากทำ
อยากทำหุ่นยนต์ใช่ไหมลูกแล้วหนูว่าเรียนแล้วหนูออกไปใช้ชีวิตประจำวันตัวเองอะไรได้บ้างหรือว่าหนูว่ามันได้ข้อดีอะไรกับตัวเองคะ
ข้อดีสำหรับผม ก็ น่าจะเป็น ทำให้ชีวิตสบายขึ้นครับ
เช่น ตัวเองสบายหรือคนอื่นสบายลูก
ทำให้
ทั้งสองทั้งสองใช่ไหมคะแล้วหนูมีความสุขไหมกับการนั่งคิดนั่งทำเนี่ย
มีครับ
มีต้องใช้สมองแบบนิ่งๆไหมคะ
อันนี้ประกอบเองคนเดียวหรือเปล่าคะ อ๋อแต่ตัวเราตัวหุ่นเนี่ยประกอบเองเลยเหรออ๋อใช้เวลากี่วัน
จบม.6 เรียนต่อ
แล้ว
เราจะได้เรียนในนี้เราจะทำอะไรต่อ
อันนี้ก็
ค่ะที่หุ่นยนต์ของเรานะคะชื่อว่านวัตกรรม Smart Wheelchair อัจฉริยะการ พวกเรานะคะจึงได้มีแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม Smart Wheelchair อัจฉริยะขึ้นมาค่ะ
อ๋อ โอเค
AB เพื่อเดิน
ยอดเลย
โลโก้จะยกระดับขึ้น ถ้ากดอีกรอบให้ กดอีกรอบจะยกระดับ
ใช่ใช่ใช่อ๋อต้อง
อันนี้ต้องมี belt อันนี้ได้คอมเมนต์มา
ต้องมี belt แล้ว
แต่ยังไม่ได้พัฒนา
ในการเขียนโปรแกรมมาเขียนในโปรแกรม